Football History คลิปนี้ขอเสนอ อเล็ก กรีมัลโด้ Playmaker ที่เล่นฟูลแบ็กได้นิดหน่อย แบ็กซ้ายวิสัยทัศน์ Playmaker มีความเร็ว เติมเกมรุกสุด ครอสบอลแม่น ลูก set piece ก็ดี ฟรีคิกก็เฉียบ ยิงแถวสองก็ได้ มี impact ต่อทีม เจ้าของฉายา Defender Playmaker อเล็ก กรีมัลโด้ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน หนึ่งเก้าเก้าห้า ที่เมืองบาเลนเซีย เริ่มเส้นทางลูกหนังในวัย สิบเอ็ด ขวบ กับอะคาเดมี่ของสโมสรบ้านเกิด ถูกจับให้เล่นในตำแหน่งกองกลาง Playmaker ตัวทำเกม เขาใช้เวลาเพียงแค่ สอง ปี ก่อนจะถูกบาร์เซโลนาดึงตัวมาเข้าศูนย์ฝึกที่ดีที่สุดอย่างลามาเซีย ที่นี่เขาถูกโยกตำแหน่งให้ไปเล่นแบ็กซ้ายครับ เพราะโค้ชเยาวชนในตอนนั้น เห็นว่า grimaldo มีความสามารถทางด้านริมเส้น มากกว่าที่จะเล่นในตำแหน่ง Playmaker หลังจากนั้นไม่นาน เขาพัฒนาตัวเองขึ้นเป็นอย่างมาก เป็นแบ็กซ้ายที่มีวิสัยทัศน์แบบตัวทำเกม ความโดดเด่นของ grimaldo ทำให้เขาได้ขึ้นไปติดทีมชุด บี ของบาร์ซ่าอย่างรวดเร็ว เขากลายเป็นนักเตะอายุน้อยสุดในประวัติศาสตร์ ที่ได้ลงเล่นในดิวิชั่นสองของสเปน ในเกมที่พบกับกาเตกาน่าและชนะไปได้ สี่ศูนย์ เมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันสิบเอ็ด ด้วยวัย สิบห้า ปี สามร้อยสี่สิบเก้า วัน ก่อนจะถูกทำลายสถิติโดยลามินยามาลในปัจจุบัน grimaldo เป็นฟูลแบ็กที่มีอนาคตสดใสคนหนึ่งของบาร์ซ่า และเตรียมขึ้นมาเป็นอนาคตของทีม แต่ความจริงที่เขาเจอมันกลับเป็นโชคที่ไม่เข้าข้าง grimaldo ครับ เขาได้รับอาการบาดเจ็บรุนแรงที่หัวเข่า และต้องใช้เวลาพักเป็นปี จึงทำให้บาร์ซ่าหันไปดึงศิษย์ก้นกุฏิอย่างจอร์ดี้อัลบากลับมาใช้งานในปี สองพันสิบสอง หลังจากย้ายไปอยู่กับบาเลนเซียแล้วทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งเป็นเวลาที่คาบเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของ grimaldo แม้จะสลัดอาการบาดเจ็บกลับมาได้ แต่เขาไม่สามารถแย่งตำแหน่งตัวจริงกับอัลบาได้เลยครับ เพราะอาการบาดเจ็บที่รุนแรงอย่างเอ็นไขว้หน้า และทางทีมงานไม่คิดว่าฟอร์มของเขาจะกลับมาได้ ทำให้ grimaldo ต้องลงเล่นให้บาร์ซ่าชุด บี ต่อไป แม้จะกลับมาลงสนามให้ทีมสำรองไปเกือบร้อยนัด กับวัย ยี่สิบ ปี ที่ต้องการลงเล่นมากขึ้น เพื่อที่เขาจะไม่หยุดการพัฒนา บวกกับสัญญาที่กำลังจะหมดลง และดูแล้วไม่น่าจะได้ขึ้นชุดใหญ่เลยจริงๆ grimaldo จึงตัดสินใจเลือกย้ายทีมครับ และเป็นการย้ายที่ข้ามประเทศไปโปรตุเกส โดยเป็นเบนฟิก้าที่ตกลงดีลนี้ด้วยค่าตัว หนึ่งจุดห้า ล้านยูโร ในช่วงตลาดหน้าหนาว มกราคม สองพันสิบหก เขาอธิบายถึงเหตุผลที่ย้ายมาที่นี่ ว่าโปรตุเกสกับสเปนมีวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกัน ทั้งภาษา การปรับตัว และสไตล์การเล่นที่ใกล้เคียงกัน ที่สำคัญคือเบนฟิก้าเป็นสโมสรที่พัฒนานักเตะ และพวกเขาเหล่านั้นสามารถแจ้งเกิดได้มากมาย และนี่เป็นเหตุผลที่จะทำให้อาชีพของเขาก้าวต่อไปข้างหน้าได้อย่างยอดเยี่ยม เขาประเดิมเกมแรกกับเบนฟิก้าทันทีครับ โดยลงมาเป็นตัวสำรองในบอลถ้วยของโปรตุเกส และได้ลงเล่นเกมลีกนัดแรกแบบเป็นตัวจริง ทั้งยังลงครบ เก้าสิบ นาที เกมที่เปิดบ้านเอาชนะดามาเดล่า สอง ศูนย์ grimaldo ค่อยๆแทรกขึ้นมาเป็นตัวจริงของทีมจำนวนนัดในแต่ละปีค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหลังจากนั้นเขาสถาปนาตัวเองเป็นฟูลแบ็กตัวหลักของเบนฟิก้าครับเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายที่ยืนหลังสี่และฟูลแบ็กแผนหลังสามอยู่กับเบนฟิก้าแปดปีลงสนามมากกว่าสามร้อยนัดในทุกรายการทำไปยี่สิบเจ็ดประตูหกสิบหกแอสซิสต์คว้าแชมป์ลีกสูงสุดโปรตุเกสสี่สมัยและแชมป์บอลถ้วยต่างๆในประเทศรวมกันห้าสมัย ซีซั่นสุดท้ายกับเบนฟิก้าเขามีสถิติที่ยอดเยี่ยมมากๆครับจ่าย key pass ต่อเกมมากถึง สองจุดสี่ ครั้งต่อเกมจ่ายบอลทำเกมขึ้นหน้ามากสุดห้าสิบแปดครั้งต่อเกม และยังได้รับการยกย่องว่าเป็นแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดของลีกโปรตุเกสก่อนที่ซีซั่นนี้เขาจะทำให้เราได้รู้จักกันมากขึ้นด้วยการย้ายมาอยู่กับไบเออร์ leverkusen เป็นดีลที่ย้ายมาแบบไร้ค่าตัวและเซ็นสัญญากันก่อนแล้วล่วงหน้าเพราะเจ้าตัวหมดสัญญากับเบนฟิก้าช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา grimaldo เข้ามาเติมเต็มฟูลแบ็กทางฝั่งซ้ายในแท็กติกหลังสามของกุนซือหนุ่มชาบี้อลอนโซได้อย่างยอดเยี่ยมกับสไตล์การเล่นที่ขึ้นสุดลงสุดพลังงานเหลือล้นการเติมเกมรุกที่โคตรสะเดา ทั้งยังขยับเข้ามาเล่นตรงกลางสนามมีวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอล มีจุดเด่นในการขึ้นไปทำประตูทั้งยังเป็นตัวอันตรายในการเล่นลูกตั้งเตะทุกรูปแบบมีทักษะการยิงฟรีคิกที่หวังผลได้ตั้งแต่เป็นเยาวชนที่ลามาเซียและยังคอร์สบอลเข้าเขตโทษได้อย่างแม่นยำลงสนามในบุนเดสลีกาสิบห้านัดทำเจ็ดประตูห้าแอสซิสต์ในยูโรป้าก็บ้าครับห้านัดสองประตูจำนวนประตูกับนัดที่ลงเล่นแสดงให้เห็นว่าเขาคือ playmaker ที่เล่นฟูลแบ็กได้นิดหน่อย ไซมอน รอฟผู้อำนวยการกีฬาของ leverkusen กล่าวถึง grimaldo เอาไว้แบบนี้ เขาเป็นแบ็กซ้ายที่มีความสามารถหลากหลายมากมีประสบการณ์และเทคนิคที่ยอดเยี่ยมเขาขึ้นไปทำประตูได้บ่อยครั้งเขามีคุณภาพมากมายจริงๆ ส่วนอลอนโซกุนซือของทีมกล่าวถึง grimaldo เอาไว้แบบนี้เขายอดเยี่ยมมากๆผมประหลาดใจนะว่าทำไมเขายังไม่ได้เล่นทีมชาติชุดใหญ่สักทีแน่นอนว่าผมสนับสนุนเขาเขาควรถูกเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่หากยังรักษามาตรฐานเอาไว้ได้แบบนี้ผมมั่นใจในตัวเขาและหวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะ ซึ่งเรื่องแปลกของเจ้าตัวคือในนามทีมชาติครับแม้ว่าที่ผ่านมาจะทำผลงานได้อย่างสุดยอดกับเบนฟิก้าแต่เขากลับถูกมองข้ามและไม่เคยถูกเรียกติดทีมชาติสเปนชุดใหญ่เลยสักครั้งแม้กระทั่งรายชื่อตัวสำรองก็ไม่เคยมีแต่ในทีมชาติชุดเล็กสมัยวัยรุ่นเขาติดแทบทุกรุ่นจนถึง ยู ยี่สิบเอ็ด ในปี สองพันสิบสาม ผ่านมาสิบปีล่าสุด grimaldo เพิ่งถูกเรียกติดทีมชาติสเปนชุดใหญ่ครับศึกฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาและยังมีส่วนร่วมหนึ่งแอสซิสต์ในเกมที่เอาชนะไซปรัส สามหนึ่ง สุดท้ายแล้วนี่คือฟูลแบ็กตัวท็อปของบุนเดสลีกาที่ยกระดับตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมจริงครับถึงขนาดที่ Official บุนเดสลีกาตั้งฉายาให้เขาว่าเป็น Defender Playmaker บนวัย ยี่สิบแปด ปีกับช่วงพีคที่ leverkusen และกุนซือหนุ่มไฟแรงอย่างชาบี้อลอนโซที่ใช้แท็กติกเกมบุกจากฟูลแบ็กทำให้ตัว grimaldo นั้นโดดเด่นเหลือเกินครับและยังมี Impact ต่อทีมมากๆพร้อมกับพา leverkusen ลุ้นแชมป์เต็มตัวในซีซั่นนี้ และนี่คือเรื่องราวของอเล็กซ์ กรีมัลโด้ playmaker ที่เล่นฟูลแบ็กได้นิดหน่อย